วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร กรรมการมหาเถรสมาคมจะได้มาเป็นประธาน ในการที่จะ ทำพิธี บรรจุแผ่นดวงโภคทรัพย์ หลายท่านที่ได้ร่วมพิธีทางด้านล่างก็คือได้ สวดธรรมจักร เขียนชื่อนามสกุลวงตระกูลไว้ที่แผ่นทอง ผูกไว้เหนือเกล้าเหนือเศียรเอากายนี้เอาใจนี้ ประคองแผ่นดวงของเราขึ้นสู่บนยอดภูเขาทองนั้น อาจารย์
ซึ่งในขณะนี้ก็กำลังรอความพร้อมของทาง คณะสงฆ์รวมทั้งท่านสาธุชนด้วยเพราะว่าในขณะนี้นั้นก็ยังมีท่านสาธุชนที่ตั้งใจมาร่วมในพิธีนี้แล้วก็พิจารณาดูที่นั่ง ที่เหมาะสมของท่านนะคือทาง เจ้าหน้าที่นะก็ได้เตรียมอาสนะเอาไว้ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าว่าเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยผู้ที่ตั้งใจมาร่วมพิธีในวันนี้นี่มีจำนวนมากด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ บริเวณไหนที่เห็นว่าเหมาะที่จะนั่งได้ก็ขอเรียนเชิญนะตามอัธยาศัย ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งเมื่อจะได้เริ่มประกอบพิธีบรรจุแผ่นดวงแล้วก็จะได้เริ่มต้นด้วยการ บูชาพระรัตนตรัยนะถวาย ดอกบัวนะที่ท่านสาธุชนทุกท่านนะหลายคณะด้วยกันนะที่ท่าน พระครูวินัยทรธนเดชได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าวันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคณะครูสมาธิ ที่ได้มาร่วมพิธีสำคัญในวันนี้ด้วยกันคณะครูเรียกว่าอักษรเทวนาครีในจารึกไว้ว่าพระธาตุนี้เป็นของพระสมณโคดมซึ่งพี่น้องชาวศากยะได้รับมาเมื่อคราวแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันอย่างสำคัญในทางประวัติศาสตร์ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราท่านทั้งหลายนั้นทรงมีพระองค์อยู่จริงๆนะไม่ได้ถูกสมมุติขึ้นมา และพระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้นั้นหม่อมเจ้าปฤษฎางค์ได้ทำการประสานจนกระทั่งว่ามีการอัญเชิญมาสู่ประเทศไทยและพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็โปรดเกล้าให้ประดิษฐานเอาไว้ที่บรมบรรพตภูเขาทองแห่งนี้เมื่อปี 2442 ซึ่งเป็นเวลาประมาณ 20 ปีนะหลังจากที่การสร้าง พระบรมบรรพตภูเขาทองสำเร็จหลายท่านก็ทราบกันอยู่เป็นอย่างดีว่าบรมบรรพตภูเขาทองนี้เริ่มสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชประสงค์จะให้สร้างเจดีย์ใหญ่ เจดีย์หนึ่งเหมือนเจดีย์ที่อยู่ที่วัดภูเขาทองที่อยุธยา ซึ่งเป็นเจดีย์มีทางขึ้น4ทิศนะเรียกว่าเป็นเจดีย์แบบย่อมุมไม้12แต่เมื่อมาถึงในสมัยรัชกาลที่ 4 ก็ทรงโปรดให้มีการปรับ กลายเป็นภูเขาจำลองโดยประดิษฐานพระเจดีย์ซึ่งอยู่ในรูปทรงแบบที่พระองค์ทรงนิยมเรียกว่าทรงลังกา เป็นลักษณะการผสมผสานระหว่างศิลปะของทางอยุธยาตอนปลายกับรัตนโกสินทร์ตอนต้น จึงเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ถูกบรรจุเอาไว้ที่พระ เจดีย์บนบรมบรรพตภูเขาทองแห่งนี้ตั้งแต่ปี 2442 เป็นต้นมา เดิมทีนั้นพระบรมสารีริกธาตุที่ถูกบรรจุอยู่ที่พระบรมบนพระภูเขาทองนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่มีการระบุว่าบรรจุส่วนไหนจนกระทั่งว่าในปี 2497 ที่มีการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองหรือที่เรารู้จักกันว่าสงครามมหาเอเชียบูรพานั้นสิ้นสุดลง หลวงปู่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าวาดวัดสระเกศในสมัยนั้นซึ่งในขณะนั้นพระองค์ทรงดำรง พระอิสริยยศที่พระธรรมเจดีย์ ก็เป็นหัวหน้าในการ จัดให้มีโครงการปฏิสังขรณ์บรมบรรพตภูเขาทองขึ้นโดยมีหม่อมหลวงชูชาติกำพวงเป็นแม่งานแล้วเสร็จนะพอแล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็โปรดเกล้าสถาปนา หลวงปู่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชในสมัยนั้นซึ่งทรงดำรงพระอิสริยยศสมณศักดิ์ที่พระธรรมเจดีย์เนี่ยเป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ จนกระทั่งว่าได้ทรงสถาปนาให้ดำรงพระอิสริยยศสำคัญสูงสุดในคณะสงฆ์ไทยก็คือสมเด็จพระสังฆราช เพราะฉะนั้น การที่ พระเจดีย์บรมบรรพตภูเขาทองปรากฏเป็นสีทองเหลืองอร่ามอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้ก็เกิดขึ้นในสมัยปีพุทธศักราช 2509 ก่อนนี้เป็นเจดีย์สีขาว ต่อมาก็ในปีพุทธศักราช 2509 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็โปรดเกล้าพระราชทาน โมเสกสีทองจากอิตาลีมาประดับ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนถามว่าภูเขาทองเป็นภูเขาทองแท้ๆสมัยไหนก็ต้องบอกว่า ตั้งแต่ปี 2509 อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของ พระเจดีย์ซึ่งประดิษฐานอยู่บนบรมบรรพตภูเขาทองแห่งนี้ ท่านสาธุชนที่ขึ้นมาบน ด้านบนสุดของบรมบรรพตแห่งนี้แล้วขอเรียนเชิญเดินไปทางด้านซ้าย Excuse me, anyone who come up to this place, please turn left and walk and see any places, any area that you can sit. In any moment coming up, we will do the very important ceremony at this time. ท่านสาธุชนที่ขึ้นมาบนบริเวณด้านบนที่จะประกอบพิธีแล้วนะ ถ้ามี ช่อง มีบริเวณไหนที่สามารถจะนั่งได้ต้องอธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่าทางคณะสงฆ์วัดสระเกศเนี่ยได้จัดเตรียมอาสนะเอาไว้จำนวนหนึ่งนะแต่ว่าก็เข้าใจว่าเนื่องจากวันนี้เท่าที่ทราบจากท่านพระครูวินัยทรธนเดชเนี่ยมีท่านสาธุชนที่ตั้งใจจะมาร่วมพิธีนี้ จำนวนถึงประมาณเกือบ400 ท่านด้วยกันเพราะฉะนั้นในบริเวณด้านบนนี้ ที่ จัดเตรียมอาสนะเอาไว้อาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นบริเวณไหนที่สะดวกที่จะนั่งได้ก็ขอเรียนเชิญได้ตามอัธยาศัย
มันนี่ไหมก็จะอยู่ตรงนั้น
ขณะนี้เราก็รอเวลาที่จะมีความพร่ำพร้อมกันทั้งทางฝ่ายคณะสงฆ์แล้วก็ฝ่ายท่านสาธุชนด้วยในสักครู่หนึ่งเมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมสิทธิ์ เจ้าวาดวัดสระเกศราชวรมหาวิหารได้ขึ้นผู้เป็นประธานในพิธีขึ้นมาถึงแล้วก็จะได้เริ่มประกอบพิธีเป็นลำดับไป